น้องลงมาเพื่อช่วยผมโบกรถนี่แหละครับป้องกันเหตุแล้วทีเนี้ยรถคันขาวมา เสร็จปุ๊บชนหลังคันแดงสะบัดน้องแล้วก็ คันแดงสะบัดร่างน้องมาอยู่เลนขวาฝั่งมุ่งหน้าแคราย แล้วทีเนี้ยรถเบนซ์มาฝั่งนี้ก็ร่างน้องก็ไปฝั่งโน้น ลากไปเลยครับ
การที่ช่วยเหลือคนมันเป็นสิ่งที่ดีอะไรพ่อแนะนำ
อืม
ก็เราเป็นคนที่ดี แต่ผมไม่สามารถว่าจะเป็นเหตุเกิดเมื่อไหร่แล้วนะก็เราไม่รู้นะคนเดียวอ่ะเมาคนเดียวมันทำให้คนอื่นตายได้หลายๆคน
รถจอดเสียอยู่เลนขวานะครับรถยางแตกนะครับผมก็เอารถที่มีไซเรนนะครับเปิดประสานเหตุให้ก็คือแบบว่าจอดป้องกันเหตุนะครับแล้วก็โทรประสานพวกรถยกอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ประมาณ 2-3 นาทีผ่านไปน้องคนที่ขับมาครับมากับลุงนะครับมาจอด ด้านหน้ารถแดง คันสีแดงครับแล้วทีเนี้ยน้องลงมาเพื่อช่วยผมโบกรถนี่แหละครับป้องกันเหตุแล้วทีเนี้ยรถคันขาวมาเสร็จปุ๊บชนหลังคันแดงสะบัดน้องแล้วก็ คันแดงสะบัดร่างน้องมาอยู่เลนขวาฝั่งมุ่งหน้าแคราย แล้วทีเนี้ยรถเบนซ์มาฝั่งนี้ก็ร่างน้องก็ไปฝั่งโน้น ลากไปเลยครับ
บอกพี่ไหมว่าออกมาช่วยเหลือกู้ภัยเนี่ย
เขาปรึกษาผมตลอด
อือฮึ
เราก็อยากเห็นอนาคตเขาอยากเราผมบังคับเขาไม่ได้ว่าเขาชอบแบบไหน เขาชอบแบบนี้เขาบอกว่าลูก ทำก็ระวังระวังตัวเองดีๆนะลูกนะการที่ช่วยเหลือคนมันเป็นสิ่งที่ดีอะไรพ่อแนะนำ
อืม
ก็เราเป็นคนที่ดี แต่ผมไม่สามารถว่าจะเป็นเหตุเกิดเมื่อไหร่แล้วนะก็เราไม่รู้นะคนเดียวอ่ะเมาคนเดียวมันทำให้คนอื่นตายได้หลายๆคน
เห็นว่าพี่เป็นกู้ภัยด้วย
ใช่ครับผมเป็นอาสาอยู่ช่อง
อ๋อ
ชาลีครับ
อ๋ออยู่ช่องชาลีลูกชายชาลี
ลูกข่ายชาลีครับ ครับ
ลูกก็อยากเลยทำกู้ภัย
เขาใฝ่ฝันตั้งแต่ตั้งนานครับ
อืม
เขาเห็นคนเจ็บเขาคอยช่วยตลอด
เห็นว่าไปนั่งอยู่ที่จุดนนทรีย์ทุกวันทุกเวร
ใช่ครับใช่ครับช่วยตลอด
อ๋อ
ทุกคนใครๆก็รักหมดครับ
เห็นว่าพี่ๆน้องๆเขารักน้องมากเลย
รักหมดครับ ครับ